Very good. I like it. I really do.
อร่อยโคตรๆครับ
โอ้โห เรามาทำขนมครกกันนะคะ นี้เป็นสูตรโบราณโบราณเลยค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งข้าวเจ้า ข้าวสุกค่ะ ข้าวหุงเสร็จแล้ว เกลือนะคะ นี้เป็นหัวกะทินะคะ สองร้อยมิลลิลิตรค่ะ สองร้อยซีซี หอมเขียวซอยค่ะ น้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร น้ำมันค่ะ เอาไว้ทาเตาหยอดขนม มีน้ำตาลทราย เราจะปั่นสามอย่างเข้าด้วยกัน อ้อใส่เกลือ เกลือครึ่งช้อนชา น้ำสองร้อยซีซีนะคะ ใส่ไปนิดนึงในข้าว ข้าวมันอิ่มน้ำนิดนึง พอดีหุงข้ามคืนแล้ว ถ้าหุงสุกใหม่ๆก็ไม่ต้องไม่ต้องแช่อะไร หรือจะปั่นอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ เครื่องปั่นเราความแรงค่อนข้างสูง สูตรนี้ก็ทำง่ายๆค่ะ ก็ใส่กะทิลงไปนะคะ เสียดายค่ะ ใส่ให้หมด ใส่น้ำลงไป ใส่ไปเลยค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปผสมด้วยค่ะ จะเต็มพอดีค่ะ เราก็ปิดไปเลย ใครมีเครื่องปั่นแบบอื่นก็ใช้ได้หมดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาปั่นเลยนะคะ
Lovely daughter sent you something.
<laughs>
Uh-huh.
กะทิที่ใช้หยอดหน้าขนมครกค่ะ เราก็จะใช้กะทิหนึ่งร้อยซีซีนะคะ หรือหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ น้ำตาลสองช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนชา นำส่วนผสมไปตั้งไฟนะคะ อ่า ไม่ต้องให้เดือดค่ะ เอาแค่ว่าน้ำตาลละลายก็พอละค่ะ เตรียมน้ำมันไว้ค่ะ เพื่อ อ่า ใช้ในการเช็ดกระทะนะคะ เมื่อ เอ่อ กระทะร้อนค่ะ เราก็ใช้ผ้าชุบน้ำมันค่ะ เช็ดให้ทั่วเลยนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ ตัวขนมครกลงไปค่ะ เมื่อกระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่ตัวขนมครกลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปประมาณ สองในสาม นะคะ ของแต่ละช่องค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ เอ่อ ใส่หน้าของมันค่ะ ที่เราเตรียมไว้แล้วอะค่ะ ลงไปทันทีเลยนะคะ ใส่ให้เกือบเต็มเบ้าเลยค่ะ แล้วก็ใส่หอมซอยนะคะ ที่เตรียมไว้โรยหน้าลงไปเลยค่ะ เริ่มที่ไฟปานกลางประมาณ ห้า นาทีนะคะ เปิดฝาทุกๆ ห้า นาทีนะคะ เพื่อลดแรงดันไม่ให้เขา เอ่อ ล้นออกมาจากเบ้ามากเกินไปค่ะ ในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายค่ะ เราจะเปิดไฟอ่อนที่สุดค่ะ เพราะจะทำให้ขนมครกของเรานั้นกรอบนอกและนุ่มในค่ะ เมื่อขอบเขาเหลืองแบบนี้นะคะ ก็จะตักออกมาอย่างง่ายดายเลยค่ะ รวมเวลาตั้งแต่หยอดขนมลงไปจนตักออกนี่ก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ถ้าอยู่เมืองไทยซื้อทานน่าจะสะดวกกว่านะคะ แต่อยู่ที่นี่ไม่มีร้านขายขนมครกค่ะ ถ้าอยากทานก็ต้องทำเอง ก็สามารถที่จะปรุงรสให้อร่อยถูกใจเราค่ะ I finish my เอ่อ ขนมครก Dad try try one.
Very good. I like it. I really do. Yeah, green onions give it a good flavor. Hmm. I like it.
Thank you.
อื้อหือ แป้งกรอบมากครับ กินได้ทั้งวันครับแบบนี้
อือหือ
อร่อยโคตรๆครับ
โอ้โห ถูกใจ How is my Khanom Krok?
And so much more. Yet my avarice is directed at the most precious, rarest treasures of all:
Very crushing outside the edge and
talent,
super soft
competence, and loyalty, which in turn makes you
on the insides.
อื
valuable in my eyes, Lieutenant.
ม
Perfect cook.
Wyatt gulped nervously after receiving
Thank you.
Mm.
such direct.